รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตจากนั้นพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ญาติโยมท่านสาธุชนนะวันนี้ <coughs> ก็ใกล้จะสิ้น ปีศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว เราท่านทั้งหลาย จะเป็น หนูหนูน้องน้องเยาวชนคนของชาติหรือว่า หนุ่มสาววัยรุ่นหรือผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่าจะเป็นแม้แต่ พระสงฆ์สมณเณร ประชาชนคนทั้งหลายทั้งปวง เราท่านทั้งหลาย ก่อนจะสิ้นปีศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายอย่ามัวเมาประมาท อย่าขาดสติ มีโอกาส มีชีวิตมีลมหายใจ ขอให้เราใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าปล่อยให้วันเวลา ต้องฆ่าชีวิตของเรา ให้สูญสลายหายไปกับวันเวลา โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ แก่ตัวเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม แก่ประเทศชาติกับศาสนานะถ้าเราไม่ทำอะไรไว้เป็นประโยชน์ชีวิตของเราก็ไปเยอะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ชีวิตเราขาดทุน นะ ชีวิตขาดทุน ฉะนั้นต้องสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้ เป็นกำไร บุญต้นทุนสืบต่อถึงเรื่องถึงเรื่อง เชื่อมปีศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ในช่วงนี้ วัดวารามต่างๆก็เตรียมจัดงาน เจริญพุทธมนต์หรือว่าสวดมนต์ข้ามปีกันทั่วทุกวัดวาอาราม ส่วนที่วัดหัวกระบือนี้โยม ก็ จะปีนี้ก็จัดพิธีบริเวณด้านหน้าอุโบสถหลังเดิม ทำไมจึงบอกว่าจัดหน้าอุโบสถหลังเดิมปกติเราจัดที่อุโบสถหลังใหม่ นะมา สามปีแล้วนะสามปีหรือสามสี่ปีแล้ว แต่ขณะนี้อุโบสถหลังใหม่ กำลังปรับปรุงพื้นที่บริเวณพื้นอุโบสถกำลังปูหินอ่อนอยู่ นะปูพื้นด้วยหินอ่อนยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็นั้นเราก็ยังไม่สามารถไปใช้พื้นที่ บนอุโบสถหลังใหม่ได้ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็ ในช่วงนี้ โยมชิหรือณประภัสท่านมีกุศลศรัทธา เป็นเจ้าภาพสร้างท้าวเวสสุวรรณ <coughs> นะซึ่งจะได้นำมาประดิษฐานณบริเวณด้านหน้าอุโบสถหลังเดิม หลังนี้อยู่คู่กับ พระราหูนะแล้วก็จะได้ทำพิธีช่วยประกอบพิธีบวงสรวงกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็โดยมีคุณโยมณประภัสหรือโยมชิ เป็นเจ้าภาพในพิธีบวงสรวงแล้วก็จะมีพราหมณ์ประกอบพิธีนะในท้ายที่สุดนี้เกล้าขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลา ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดี ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าตรงเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะโดยเฉพาะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ